กินอีกแล้วพี่น้อง กินอีกแล้ว เมื่อกี้โบเป็ดออกว่าสันกินได้กินดี
อีตัวลิ้นแม่สวน
สวัสดีคนดูทั้ง 800 กว่าท่านนะครับผมตอนนี้ เจ้าของเครื่องมาอยู่นะครับตอนนี้
มีคนบอกว่า
เขาก็ไล่สดแหม อร่อย อร่อยจริงๆ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม
แฟนร้องเพลงด้วย ไปรอดูแฟนร้องเพลง ติดรอพศรัก
เอาเป็นเงินอีเดียโทรศัพท์มาไลฟ์สดไปแล้วกัน แล้วก็บ่อยู่นี่แหม่ แล้วก็ให้เฮาไลฟ์สดนี่แหม่
อย่างก็ว่าอย่าง
หมอลำอีโบ 18 เจอกันมันมาเด้อ ทำไมแบมดูอ้วนจัง ตอนนี้แบมน้ำหนักกี่โล
อะไร
ตอนนี้แบมน้ำหนักกี่โล
52
อย่าง อ่ะ เอาไหม นี่เนี่ย กินอีกแล้ว
น่ารักจังเลยอะแม่ ดูแฟนถ่ายรูป ตอนนี้เราดูแฟนถ่ายรูปอยู่นะคะ โอเคค่ะ ดูแฟนถ่ายรูปนะคะ ดูแฟนถ่ายรูป ตอนนี้ดูแฟนถ่ายรูปอยู่ แฟนถ่ายรูป
มันมันเด้อแบม
ค่าเบียร์จากแบมด้วยนะคะ
โอ้ยเดี๋ยวกินให้มันเบิดก่อนค่อยเบ้า
2,000 บาท
เตรียมบายอยู่
ค่าเบียร์2,000 บาท
ได้กินเบียร์ไหมเนี่ย วันไหน
ตอนนี้ ไปกินมา อยู่ทั้งรถ
ซื้อ วันนี้ต้องได้กิน
ไปซื้อเนี่ย บอกแห้งไรป้าป้าจะได้
ฝนมาตกครับผมมื่อนี้ปลอดฝนครับผมเพราะว่าแบมไปปักตะไคร้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้แม่แบงค์เอามาให้เหรอ
พอแต่มาหอดงานแบมไปปักตะไคร้เรียบร้อยครับผมมื่อนี้ปลอดฝนแน่นอน100%
คันล่มเขามาเดี๋ยวมันจะมาโทษหมูเด้อ เรากินสายไหม ก็คือมาอ่านเนี่ยอ่านเมนเนี่ยเขาเมนมาอย่าง
สายไหม ยังไม่สายมันดึกแล้ว กินคักๆคนยังเกิดมาเพื่อกินนี่เลย
มันเบิกแล้วเห็นไหม
เบื้อง
นี่แบบ
เอดแหม่
มันหนาว่า
เป็นเอดแหม่ ตากราม เบื้อง ยายแบม
ไม่ได้สวยแล้วแม่
ตบตัวเองเหรอ
แม่จะมาแย่งแฟนลูกไม่ได้
ยายแบมเป็นเอดแหม่เบื้องตุ่ม
นี่อย่างครับเป็นอย่าง
เบื้องตุ่มเขื่อนเป็นเอด
มันเป็นเหตุอะไร
เอานี่แหม่เบื้องตุ่มเขื่อน
เบิ้งดูเขาเบิ้งเขาเมียนมาหยังไปอ่านดู
เบื้องตุ่มเขื่อน เขาเมมว่า มาอย่าง
เลื่อนลง เลื่อนลงเนี่ย
โอ้ย
นี่แบบ
กินบ่สิไปซื้อน้ำที่ให้พะนะ
อ่ะ เพื่อบอก
จาก
ใจเพื่อว่า เลิศ
เลือดเข้ามาแฟน
คำว่าแฟน มันบังคับเด้อแฟนอ่ะ
โอ้ยเบาดอก
คือว่า
เป็นแต่เปลืองเนื้อกินให้ เบิ่งแต่ละมือแน่จะกินหยัง
หมอลำอุ่นหัว
อ่อนหวยลีทุกเต้นไปทุกเต้น จะไม่ไปสอบเต้นดาว
กินเอากินเอาแม่
ป้า
โอ้ย
ป้า
แบบมันก็เกินไปแล้วล่ะแบบ
ตัวเล็กก็เฮ็ดฉัน
เกินไปแล้วมาล้ำแบบ
ป้า
ว่าสวง
ป้า
ป่านนั้นว่ายัดจอย
สุดที่ได้ไปขยายปะ สุดเอาไปขยายแล้วรอบนึง รอบสาม
ฮัลโหลตำรวจไม่ค่อยมาเพื่อน ไม่ค่อยมาเพื่อนตำรวจไม่ค่อยมาเพื่อน
อีหยัง
คนเหม็นว่าหยัง
เขาเจ้าบ่แม่น
เหม็นอยู่แล้วมาอ่านอ่ะ
มันบ่ขึ้นแหม่ เอาไปเอาไปเอาไป เอาที่เลย บ่ละเตีย
ว่ากินแน่กันนะน่ะต้องกินอย่างไว้แท้แกเนี่ย เบิดอะไรใจ
ไม่จ่ายจะมาคืออย่างนี้ขนมที่แม่แป้งจะมาคืออย่าง
เขาต้องกินนะผม เขาจะเสียเปรียบ มากินแข่งกันแล้วปะห้องน้ำแห่งบ่มีอยู่เด้อมื้อนี้ ยังหาห้องน้ำยากอยู่
ผ่านสามคนเหรอ บอทายค่ะ ทายสองคนมาทาย
เติมกรอบหน่อยหยิบเนียงมาแล้วพะนะ
ฉันเลื่อนไปก่อนจะคิดฮอดเธอแล้วจะเล็กบันทึกมาไว้แต่ส่งให้เธอเลยล่ะแบบ
ก็โทรศัพท์ไป แบมแบม
ของแบมบอก
ฝากไว้
โอ้ย
ผู้ใดไลฟ์สด ไลฟ์สดผู้ใดเนี่ย
ของเรา
ไลฟ์สดที่รักเหรอ
ใช่ คือกาบอก
ฮะ
อุ้ยอยากมีส่วนร่วม
อันนี้ส่วนเกินนะคะอันนี้คือส่วนเกิน อันนี้คู่อันนี้ส่วนเกิน
สวัสดีครับ เขาเรียกว่าส่วนเติมเต็มจ้ะ
แม่เห็นไหมเนี่ยเสื้อคู่นี่ แดงเหลือง
นี่มึงกูนี่
เตะใส่โกจะคล้องเบิ้ลล่ะ
วันนี้วันเราแต่งหน้าเป็นไงบ้างวันนี้
สวย
พูดอ่ะ
สวยกว่าเมื่อวานอีก
อันนี้เบาแห้งด้วยเนี่ย
แล้วเธอดูหน้าตาเรา
เอองาม
ตกลงเป็นนายอำเภอหรือปลัดวะ
นายอำเภอ ประหลัดมาจากไหนเอา
ไม่รู้เป็นปลัดแม่
ก่อนแฟนแนวจัน
พี่หนึ่งบอกว่าเป็นปลัด
แฟนไม่ชอบกินของหวาน
แต่ชอบกินเรา
แฟ นไม่ชอบกินหวานแต่แฟนชอบกินเรา
ว่าแล้ว
มาม่าถอดได้ลูก
ถ่ายยังไง
อันนี้ลูกสาวนะคะ
เอาเป็นจี้เหรอน่ะ
ลูกสาวผู้หญิงค่ะ
ลูกสาวน้องแบมลูกสาวน้องแบม
ไม่ใช่
ลูกป้าป่าลูกป้าป่า
ไปไหน ติงลี่
สูตร โอ้ยเขินมาสั่น
ครอบครัวสุขสันต์
จุดศูนย์วะ
เอาไปรับไปขึ้นฉากละ
อันนี้ใครไลฟ์แบมไลฟ์เหรอ
ไปขึ้นฉากแล้วเด้อ
ไม่ต้องคิดถึงเราหรอกนะ สวัสดีจ้า
อันนี้คือคุณแม่นะคะแม่นมเราเอง
บุย บุย
แม่ต้องเต้นเต้นเต้น
มาเร็ว
สวัสดีค่ะทุกคนเราเจอดารา
สวัสดีก่อนแม่
อะไรนะ อะไรนะ
ตัวนอนเจ้าของนอนเหรอ
ใส่
กูได้นอน
ล่าสุดกูจีเดียดมาทำอย่างนี้ ล่าสุด ไล่สดนอนค่ะไล่สดจะของนอน ไล่สดจะของนอนค่ะ กวนด้วยกวนด้วย คนเป็นทางไหน
ยองอยากจะไหล สวัสดีจ้าไม่มีคนเป็นห่วงว่าเออสวัสดีเด้ออะไรอย่างงี้
นอนได้แล้วนอนได้แล้วนอน
เจอกันเจอกันสวัสดี
นอน
จะไปแล้วจะนอนแล้วเธอ
นอน
ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ
นอน
เธอมันจะได้ไหมเนี่ย ไม่กลัวหลับจริงกูง่วงเลย เจอกันเด้อเดี๋ยวตื่นแล้วจะมาบอก
ล่าสุดไล่สดจากของนอนหลับตื่นขึ้นสิมาบอกว่าซั่น เขินไหมเนี่ย
ลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ นอนแล้วค่ะพรุ่งนี้ต้องขับรถนะคะทุกคน สวัสดีไลฟ์สดของนางเอกสาว แบมบี้สีต้นด้วยนะคะ แบบจะนอนที่แบบควรไม่บ้านด้วยเหรอ
เอาก็นอนดิ
มีคนไปแอบดูจะไม่ชอบสินิด
โอ๊ยไล่สดจากของนอนหลับทั้งสูตร อย่าเอาให้เด้อ
เอา
เอา
เอากระทายเปียก
มันก็ไม่มีโมเมนต์สิ อีแบบ เชี่ยมาเลย
ที่มาไล่สดอีหยังไปไล่สดหนาไปที่คุณนา ไฮโลไฮโล เอาดีๆจะเอาไปลงเฟซ เอาหัวบังไฟ
มันขึ้นชาเขียวแซ่บบ่มาจันอยู่ไหนก่อน
เดี๋ยวภาพนี้ไปลงหรอก เดี๋ยวภาพนี้ไปลง
มื้อนี้ไปน้ำบ่ มื้อนี้ไปน้ำบ่
มันจะไม่เลย
ไม่ได้เตือน
ไปไหน
เริ่มไป
ไปไหน
ตั้งผ้ากินอีหยังหรอก ผ้ากินอยู่วัด
ขอบคุณชาเขียวจาก พี่ชายเหรอ
ทำอะไร
เมื่อวานอ่ะ
ล่าสุดไลฟ์สดนอนหลับ
นอนแล้วคุณ
ไลฟ์สดด้วยนะนอนหลับด้วยนะ
ไม่กินอะไร
ใคร
เนี่ย
ไลฟ์สดนอนหลับอย่าเป็นเน็ตไอดอล
ใคร
นอนหลับไลฟ์สดเก๋ๆนี่
คุณจี้เหรอ กินคักคักกินคักคักกินคักคักกินให้คักคัก
ทานยัดปะเนี่ย ยังไปหาไปกิว แล้วยังไปหาไปจี ไรโซนอนหลับยังไป
ฮัลโหล ไหนเดี๋ยวเข้ามายัง อยู่หลังเวทีนะ
นั่งไปจานไปจี้เลย
บันไดชั้นสอง
เขาบอกอย่าง
ผู้ใดบอกอย่างอยู่นั่น
ไม่แต่กินนี่ยังกับบ่อิ่มมาตับ
มันยังไม่กินได้กินดี
ฟันสายไหมกินอีกก่อน
เอา ตามจริงน้ำหนักขึ้นกี่โล
ตายก่อนมันจะได้มีแรงใจ
พอดี
นี่สวัสดีครับ
52สูง 165ฉันไม่ได้สูง150
มาเร็วโซลินหรือว่าโซลิน
น้ำหนักกี่โล
52
ไม่ตอนแรก
สวัสดีแฟน
40บ่เกิน43
ปลา40เหลือบาท
หนักสุดอะ43แต่ตอนนี้52แล้ว
แล้วจะเอาให้ถึง60ไหม
ไม่ได้
เอาให้ถึงเท่าไหร่
เอาถึงตอนนี้พอไม่ได้ลดหุ่นจะลดแล้ว
เออสิลดแล้ว พ่อหลันกันเนาะ พ่อประกันกับคนบางคนให้สิลดแล้วสิลดแล้วเนี่ย เอาละ
มันกินไม่หยุดเลยดูหน้ามันเนี้
ใส่ก็ใส่ตับอ้วน
หน้าล่าสุด เฮ้ยใส่ตั๊กแตนไปด้วยมันจะได้กรอบ
เอ้า
ใส่ตะแกนไปด้วย
เจอดารา
จนในไอดอล
พื้นหน้านี่นะ
ไปไหนมา
เพิ่งมาเลิกงานก็เลยอาบน้ำ เก็บเชียงงานไปแล้วนี่ก็สิเชียงงานก็สี มาแล้วก็จะเลิกเร็ว
มันตุ่มแล้วนี่
เด็กนี่มันกินกันไม่หยุดเลยนะ
อ้าวพ่อไผ่กับไผ่
เจ้าของกิจการใหญ่ ซาลาเปาทับหลี ทับแน่นๆทับเน้นๆทับเน้นๆทับเน้นๆ แบบ เปาทับหลีของแท้ต้องทับหลี
อันนี้พระเอกโตลินค่ะ คนเล่าวเป็นคนเล่าว
เขารู้
เป็นคนเล่าวค่ะคนเล่าวกี่ตัว
ตัวใส่ตอนไหนครับ
นกพูดถ่วงไหม บอกคนเล่าวกี่ตัว
พี่อุ้มจอดรถไปตรงไหนอ่ะ แต่แก๊งเรามีมาบ้างยัง
อะไรนะ
พ่อแม่โอ๋มายัง
ไม่รู้บ่ได้หาผู้ใดเลยเลยออกมา
เราเข้าไปก่อนสิเขารับอีกฉากหนึ่งเลยล่ะ
หมอปั่นมาหมอปั่นมาสับ
พี่เอสามรูปแล้ว
มากับว่า
ขอบคุณนะคะพี่สาว พี่ปายมาไหมอ่ะ
ไม่ได้เข้ามาแต่ว่า หลอด อยากไปอยู่ลาวไหม
ถ่ายรูปกับเมีย
อยากไปอยู่ลาววะ
บอกไหมเธอน่ะกินเหล้าก็ต้องกระเดียดแท้
เอา นานๆเจอกันทีวันเปิดวงได้คุยกันนิดเดียวเอง
นานๆเจอกันทีฉันเนี่ยเพิ่งเจอ
วันเปิดวงได้คุยกันนิดเดียวเพราะว่า
อะไรนะ
เมา
เมา
ของแท้ของจริงต้องเมา
มันเป็นเรื่องปกติ
จ๋าสาวไปหาเน็ตไอดอลกันนะ ไปหาเน็ตไอดอลเอาได้ถ่ายกับน้อง
อัพ
เอากล้องตัวเองถ่ายให้หน่อย
อัพเอาสาหร่ายมากินนะ คือบ้างเนี่ย
เนี่ย
เพื่อหา เพื่อดู
โอ๊ย มึงนี่ลืมปืนเก่งอีดอก
กินเยอะอ้วนนะคะมาถึง
เอียง
เขาบอกเธอว่ากินเยอะอ้วนนะ
แอลอยู่นี่ตัวอยู่นู่น
มีเลี้ยงเราอยู่
มา
มีแนวบอกอยู่
ไม่ดีเด้อ
เลี้ยงไหม อยากเดียว
ว่าจะเนี่ยเปิดพวกว่าไม่ได้กิน
ว่ารถเราจอดไหนนะ โอ้มันอยู่ไกลเฮ้ย เสีย มันไกลอ่ะ โอ้ก็เบิดไว้เถอะ ตืดตืดมาสั่น ใครดูเราอยู่ ขอบคุณพี่แอมกับพี่เบนนะคะ โอ้แล้ว โทรไป เพื่อไทย
เอียง
ไปไทย
ไทยเอียง
ไม่แบ่งเนี่ย ไอ้เต้าน่ารัก
หน่อยหน่อยจะเอียง
เฮ้ย
อ่ะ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  มีอะไรกินคะ อะไรแม่ แป๊บหนึ่ง
ไม่เป็นไรแมม
สรุปได้ไป
ได้นะได้อย่างแม่แต้วแม่แต้ว เรียกแม่แต้วแล้วนะ
ต้องบอกพุ่งเพชรเพีย
เรียกข้าวมีเกี๊ยวงง
อยาก
บอกไปแม่บอกแม่สิ
อะไรนะ
เอา ส่งเลขบัญชี
ตังเสร็จแล้วมานี่นะ
เอามาเลย
ช่วงนี้ดูหนังแต้วบอกแม่ไปดูหนัง ของแต้วโอนให้แต้ว
นี่เรื่องเมา
บัญชีหนูแม่ไม่ได้ไปถามบัญชีนาง
เอาไว้เอาหน่อยแค่
เอาหน่อยเถอะ มันต้องอ่านไงแม่แม่เข้าใจไหมแล้วแบบมันต้องใช้สมา
ก็อยากหมดหลาย
กรุงเทพค่ะคุณแม่
แบงอะไรนะกรุงเทพ ไม่ใช่แบงค์ไม่
ไม่เห็นลงนานแล้วคือตอน อลินไปโรงเรียนไหมคะเราที่นี่หนูก็มาเฮ็ดงานเนาะแล้วก็บ่ค่อยได้ บ่มีลูกเพราะว่าอยู่กับแม่
6 โมงเช้า เราไปด้วยกัน
อะไรนะ
บัญชีกรุงเทพ
ใช่ใช่อยู่หมอลำ
เลขที่บัญชี
4114 806 807
1 ล้านบาท
อยู่ไหนอยู่คอนโดเลย
<laughs> ยเสร็จแล้ว
ไปตั้งเนื้อตั้งตัวเด้อสุกัญญาแม่
โอ้ยไม่ได้ไปไหนเพราะพรุ่งนี้จะเป็น CSR
แม่ไม่พอหรอก1 ล้านอ่ะ
โอนให้แล้วใน1 ล้านบาท
แผนก HR ที่สมุทรปราการ
โอนไปแล้วนะ
การรุ่นอยากมาว่ะสัน มาเร็ว
แม่จะเข้ามาอีกตอนไหน
อุ้ยผู้ชายแก้ผ้า
ไหน
โอ้ยน้อง
ยังไม่กระดาษเปียกวะ
ถ้าจะชวน
เป็นหนังเอาไปเช็ดหนัง
ถ้าจะชวนมาก็คงดูไม่เป็นอะไรอย่างงี้ว่ายังไงนะ
ไม่ใส่วะ
เอาสีน้ำตาลให้ป๊าป๊า
แผ่นเก้าเนี่ยเอา เช็ดหนังก่อน
สีน้ำตาลให้ป๊าป๊า
เขาว่าติ
ทำไมต้องมาวันนี้
มึงว่าเอ
ถ้าแม่เข้ามาไม่ทันก็
ทำไมมาอาทิตย์หน้า
แม่ต้องเข้ามา ไม่ได้
โอ้เสียใจ วันนี้
โอ้ยอันนี้เอาแอบแอบไว้หน่อยเดี๋ยว
เปิดตลาด
ถ้ามันเด้งถ้ามันหลุดไปก็คือมันโทรศัพท์มันเด้งนะคะพี่น้อง
โอ้ยหนูไม่มีแฟนคลับแม่วันเนี้ย
มีแต่แฟนครับเห
มันเด้ง
แพง
รอ
ตลอด
แล้วเก็บยาก
สวัสดีพี่นีด้วยนะคะหนาคือกลมดีแต่กลมแห้งกลม
ฟ้าห้องแวบแวบ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อุ้ยสะออดเนอนรูปแรกของวันนี้
อะไรนะ
วาสนา
แม่ก็ไปถ่ายรูปแฟนหนูเนาะ
ทำไมนั่งแบบ
โอ้
อยากได้เนาะ
อุ้ย
แม่อยากได้เขาทำไงดีวะ
แม่ต้อง
แบมบอกแม่หน่อยทำไง
ตายแล้วแหละ
แม่ต้องผ่านหนูไปก่อนแม่ถึงจะได้
เออกูจะผ่านกี่คนก็ได้ให้ขอให้กูได้สักนิดนึง
ก็
แม่ผ่านหนูยากอยู่อีหลี
เปิดแล้วก็หลังจากปิดแล้วก็จะ
อีลูกบ่มีน้ำใจ
มันจะเป็นโซนแบบเป็นโซนแบบ
ไม่เป็นไรพี่เอาโบ๊ทก็ได้
ก็
พูดเหมือนว่าเราเลือกได้
ก็
ไม่ดูแล้ว
ไม่หมด
<laughs> พี่ว่าพี่เหมาะกับโบ๊ทแบงค์เออได้อยู่
อยากมีคนเคียงคู่
ก็มาประมาณ 30% ก็มาได้ไม่หมดอย่างเงี้ยก็คือดีสุดแล้ว
ควงแขนไปกินชาบู
บุญบีมาได้อยู่แม่ เอ้ยไม่ใช่บุญบีแบงค์บีมาได้อยู่แม่
เจอทำไมใน Facebook เจอ
ไอ้ใส่กันไทยเสือ
แป้งแป้ง
สถานที่
เป็นไงทาแป้ง ทาแป้ง
มาน่ารัก
งานผู้ชายงานดีชะนีก็งาน
แม่กล้วยนั่งไหนอ่ะ
ชะนีก็เยอะ
นี่เลย
เฮ็ดให้จนใจ
กว่าชะนีลง หมายถึงว่า เที่ยวไปเฟซบุ๊ก ชายทะเล
แป๊บนึงนะแม่อุ้มเขารับอีกฉาก